สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ Toyota Yaris โฉมล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งออกมาไม่กี่วันจากศูนย์นะครับ ก็มาเปลี่ยนชุดเบาะใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ตัวชุดรางเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวโมเดลก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือรูปทรงเนี่ยอาจจะดูว่ามันเปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรมานิดๆหน่อยๆเราก็ไม่คิดว่าภายในเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งตัวรางตัวเบาะมาด้วยนะครับ คันนี้มาเป็นรถใช้งานครับ เน้นขับในชีวิตประจำวัน แล้วก็โจทย์ของของการเลือกเบาะกับรถคันนี้ที่ผมจะแนะนำก็เลยก็คือเจ้าของรถเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับว่ารถเราเนี่ยต้องการใช้งานอะไรแบบไหนเป็นหลักนะครับ ใช้งานอะไรแบบไหนเป็นหลักอย่างคันนี้ก็คือโจทย์ก็คือใช้งานทั่วไป เน้นความสบายนะครับ ไม่ต้องการให้เบาะมันอึดอัดหรือหรือดูซิ่งเกินไปก็นี่ครับมาเลือกตัวนี้ครับเป็น Recaro ตัว Style นะครับ Recaro Style ก็จะเป็นเบาะแนว comfort นั่งสบายนะครับ แล้วก็จับชุดกับรางรางยู Recaro นะครับนี่ครับจับชุดกับยางรางยู Recaro ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชุด base frame ตัวนี้ครับที่ที่เป็นของ Recaro แล้วก็มาปรับแต่งแก้ใหม่นะครับ ให้มันเอ่อเหมาะสมกับตัวรถนะครับ หรือหรือเหมาะสมกับการนั่งนะครับ เพราะว่าตัว Recaro เนี่ยจะเป็น fix นะครับ ก็คือสามารถปรับได้ตรงที่รูน็อตนะครับนี่ครับจะมีรูน็อตตัวนี้จะเป็นขาปรับสามระดับสำหรับเลื่อนสูงต่ำได้ แต่ก็คันนี้ผมได้คุยกับเจ้าของรถว่าโจทย์เนี่ยเอาความสูงประมาณนี้นะครับ ไม่เตี้ยอ่าความสูงก็คือได้ตำแหน่งที่เขาต้องการนะครับ ก็จะเป็นออกมาประมาณนี้ แล้วก็รุ่นนี้ครับมีปั๊มลมด้านหลัง มีดึงชักน่องได้นะครับ ออปชันนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าครบถ้วนเลยที่ว่าจำเป็นได้กับใช้งานเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ Airbag Seat นะครับ จะเรียกง่ายๆว่า Airbag Seat เนี่ยเดี๋ยวนี้ทางผู้ผลิตเนี่ยคือแทบจะให้มาเกือบทุกคันละ โดยที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเพิ่มคุณภาพเบาะ แต่ว่าเอาตัว Airbag เนี่ยมาใส่ในเบาะแทนนะครับ ก็พอเราต้องเปลี่ยนเบาะเนี่ยมันก็เลยต้องมาแก้ระบบไฟนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับว่าคันนี้ผมแก้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ครับเป็นตัวถุงลม ก็ถ้าแก้เรียบร้อยปุ๊บมันก็จะดับไปนะครับทำให้จุดอื่นเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา ในส่วนของคนนั่งก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เพราะคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนเป็นคู่เลยครับ เน้นความสบายสำหรับคนที่อยากได้เบาะสบายไม่อยากซิ่งมากนี่ครับ Recaro เขาก็มีโจทย์เบาะแบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ